และขวา ให้เด็กๆ สังเกตเด็กผู้ชายผมสีทอง เขากำลังชูมือสองข้าง ข้างนี้เราเรียกว่าข้างซ้าย ข้างนี้เราเรียกว่าข้างขวา อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ รอบนี้ให้เด็กๆ ยกมือขึ้นมาตามเด็กผู้ชายที่ผมสีทองกันเลยนะคะ
อ๋อ
ข้างซ้าย
ไหนข้างซ้าย
เด็กๆ ยกมือซ้ายกันได้เลยนะคะ ข้างขวา เด็กๆ ลองยกมือขวากันขึ้นมานะคะ
ไหนมือขวา มือขวา
เด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ ได้รู้จักด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองสังเกตรูปภาพเหล่านี้ดูสิคะ มีอะไรบ้างนะที่อยู่ฝั่งซ้าย
ไหนซ้าย
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ มีสี มีไอศกรีม และก็มีส้มนั่นเองค่ะที่อยู่ฝั่งซ้าย แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่าภาพอะไรบ้างที่อยู่ฝั่งขวา
ไหนขวา
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ
มีอะไรบ้างคะ
กล้วย แตงโม และแครอทนั่นเองค่ะที่อยู่ฝั่งขวา เก่งมากๆ เลยค่ะเด็กๆ
ส้ม
เราไปดูที่สวนสัตว์กันบ้างนะคะ มีสัตว์เยอะแยะเลย
ไหนซ้ายคะ
แต่ว่ามีสัตว์ตัวไหนบ้างนะที่อยู่ด้านซ้าย
ไหนซ้าย
ใช่แล้วค่ะ มีเจ้าช้าง มีหมี แล้วก็มีนกฮูกนั่นเองค่ะ แล้วสัตว์ตัวไหนบ้างล่ะที่อยู่ฝั่งขวา
มีอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีฮิปโป มีสิงโต แล้วก็มีเจ้ายีราฟนั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ เรามาดูปิติกับมานีกันบ้างนะคะ วันนี้ปิติกับมานีมาโรงเรียนแต่เช้า ในห้องเรียน คุณครูสอนเรื่องการอ่านป้ายสัญลักษณ์จราจร
นี่อะไร
ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าให้เลี้ยวขวา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปิติกับมานีได้เรียนรู้เครื่องหมายจราจรแล้ว เด็กๆ สามารถเห็นเครื่องหมายจราจรนี้ได้ตามท้องถนนนะคะ ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าต้องเลี้ยวซ้าย ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าต้องเลี้ยวขวา อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้แสดงว่าต้องเลี้ยวซ้าย
นี่เลี้ยวอะไร
ถ้าลูกศรชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าต้องเลี้ยวขวา โอ้โห ง่ายแค่นี้เอง และวันนี้ปิติกับมานีจะต้องเดินทางกลับบ้านเอง เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างมารับ ปิติกับมานีก็เลยเดินออกมาจากโรงเรียน และมาเจอทางแยก เอ๊ะ แต่ว่าปิติจำได้ว่าบ้านของปิติจะต้องเลี้ยวไปทางซ้าย
ไหนเลี้ยวซ้าย
เอ๊ะ ฝั่งไหนนะคือฝั่งซ้าย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ลูกศรบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย ปิติกับมานีก็เดินเลี้ยวซ้ายไป ปิติกับมานีเดินไปเรื่อยๆ ว้าว ใกล้จะมืดแล้ว แต่ว่าปิติกับมานียังไม่ถึงบ้านเลย จะต้องเลี้ยวขวาก่อนถึงจะถึงบ้าน เอ๊ะ เลี้ยวขวาคือทางไหนนะ อ๋อ นี่ไง ลูกศรบอกว่าตรงนี้ต้องเลี้ยวขวา ปิติกับมานีก็เลยเดินเลี้ยวขวาไป โอ้โห ตอนนี้ปิติกับมานีถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เก็บกระเป๋าและเดินไปหาคุณพ่อคุณแม่ ปิติกับมานีได้เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องเครื่องหมายจราจรด้วย ถ้าลูกศรชี้แบบนี้แสดงว่า
เลี้ยวอะไร
ต้องเลี้ยวซ้าย และถ้าลูกศรชี้ไปแบบนี้ แสดงว่าต้องเลี้ยวขวา โอ้โห ปิติกับมานีเก่งมากๆ เลย คุณพ่อคุณแม่ก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อทบทวน ถ้าลูกศรเลี้ยวไปทางนี้
เลี้ยวอะไร
แสดงว่าต้องเลี้ยวซ้าย
ไหนเลี้ยวซ้าย
ถ้าลูกศร
นู้นทางนู้นจ้ะ เลี้ยวอะไร
แสดงว่าต้องเลี้ยวขวา โอ้โห ปิติกับมานีจำได้แม่นมากๆ เลย แสดงว่าตั้งใจเรียน แล้วเด็กๆ ล่ะคะ รู้จักซ้ายและขวาหรือยัง
ไหนซ้ายคะ
เรามาทดสอบกันดีกว่า ฝั่งนี้คือฝั่งซ้าย ฝั่งนี้คือฝั่งขวา อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ รอบนี้ให้เด็กๆ ยกมือขึ้นมาตามเลยนะคะ เด็กๆ สังเกตที่ลูกศรนะคะ
ยกมือค่ะ คุณกล้วยยกมือ
จะต้องยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ
ไหนมือซ้าย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ จะต้องยกมือขวาขึ้นมา
อ๋อ
โอ้โห เด็กๆ ทุกๆ คนเก่งมากๆ เลย และอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่
ในมือซ้าย
ค่ะ บ๊ายบาย
ไหนขวา